วันนี้เรากำลัง นำทุกท่านไป เอ่อ ตะโปทา ตะโปทารามเนาะทุกคนทุกท่าน ห่างจากทางเข้าวิรุวันประมาณห้าร้อยเมตรเนาะเราเดินไปทางนี้ อ่า อ่า เดินเร็วไม่ได้ ปัญหาคือเดินเร็วไม่ได้ เพราะว่า โดนผึ้งต่อย โดนผึ้งต่อยเท้า อ่า โดนผึ้งต่อยเท้า ก็เลยค่อยๆเดิน อ่า
ที่นี่จะเป็นแหล่งขายสีเยอะ
อ่า อืม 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 ไอเด็กพวกนี้ที่มันพูดไทยได้ก็มันบวชอยู่นี่แหละบวชอยู่วัดไทย อืม
ฝึกฝึกสมาธิฝึกความอดทน
เอาลูกไส้ ยางรบกวนต่อยๆอยู่เจ้าก็ได้
อาจารย์ไปครับพี่อาจารย์แต่งงานแต่งงาน
ลูกไส้หลายแท้เจ้าก็ได้
พี่อาจารย์
ปีสบัดดี้ไปไป
ไปจับ
พี่ไปตะโปทลามดีคนนั้นนะครับเด้ง
อืม
พี่อาจารย์ตะโพธาราม เมื่อกูได้กู
slowly slowly ครับ slowly slowly ครับ
ตองบนได้ครับ
มาลาลีलटक जा रे लटक ले रहे यार।
เลยทำอะไร พี่มาร์คสับปัสังคมนากัว
ฮะ
มาร์คสับปัสังคมนากัว
อ่า
พี่ไปตะโปทลาม
เนี่ยพวกนี้มันเคยบวช
พี่แต่งงาน
เคยบวชก็เลย
มาฮาลานีเต้
พี่แต่งงาน
เล็กน้อย
เคยบวช
มีวัดไทยอยู่นี่วัดไทยอีกวัดนึง
ไปวันบ้าน
แต่ว่าเขา
แต่งงานมา
แต่งงาน
แล้วพ่อเขาบอกได้ชัดเนาะ
อืม บวชตามโครงการนะ โครงการสิบมื้อสิบห้ามื้อ
महारानी पायता पोथलाम दियो
เด็กน้อยพวกนี้มันก็เลยเว้าได้
หนูก็ว่าแล้วเขาคือสิเว้าได้แบบชัดทุกคำแท้
อ่า
महारानी हम नाय लटकी
มามหาราณี
महारानी महारानी तेंगान
พี่แต่งงานแต่งงานมหาราณี
พูนพูนพูนพระอาจารย์เล็กอะพร้อม
महारानी
จันเล็กแล้วคล่องอย่างก็มาดู
เจ้าก็อะไรเขาพร้อมแล้วบัดนี้
ย่างเร็วบ่ได้แล้วมันปวดมัน <laughs> เพิ่งตอดโอ้
महारानी पायता पोथलाम दियो
อืม
พี่มาร์คสภามาร์คสภาสังกมนากัว
อืม
กีระวังกีระวังกีระวังกี
พี่ระวังกี้กลัวอะไรนะครับแม่แบนระวังกี้
พี่ไปตาโพธลัมดีคนเลยนะครับพี่มหารานี
พี่หลุด
สวัสดีครับ ไปตาโพธลัมดีคนเลยนะครับ
พี่แจ้งสั่ง
มันคืออหย่างคะน่ะ
ของกินเขา
เปียกินข้าว
เอาเหรอ อันนี้คือสมุนไพร
สวัสดีแม่เปียกินข้าว
พวกยาสมุนไพร เอาไปต้มกินพวกนี้
จารีบูตีกินข้าว
แล้วเนี่ยก็จะมีพวกขอทาน
พี่สารสติอาจารย์
มาช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคน
อาจารย์สวัสดีสาร
สารสัต
คันมาช่วงประมาณ
สติ อาจารย์
สวัสดีแม่สาร
สาร
เมษา
สัต
สติ
พฤษภาเนี่ยมันมีหมองยางหรอกเจ้าเนี่ยมันช่วงเทศกาลบูชาเขา
พี่สารสติ
สวัสดีแม่สารสติ
อ๋อ
เต็มหมดเลยเนี่ย
กาลิ
แล้วอัน
บ่มีหมองสิยาง
มัง
อันนี้มันเป็นพิธีกรรมของ
ไปไป
ของ
พี่สาร
ของอย่างฮินดู
ฮินดู
สติอาจารย์สวัสดีพี่สาร
สวัสดีครับ
มันเป็นน้ำพุร้อน
สติ
อ๋อ
แม่สารสติ
อ๋อน้ำพุร้อนไม่น่าเขาถึงมาอาบกัน
แมน
พี่อาจารย์
สวัสดีแม่กาลิปูจี
มากาลิปูจิงเจงานพี่มากาลิปูจิงเจงานมาลานี
ที่มหาลานีแม่เต็งกันแม่กาลิปูจี
พี่มากาลิปูจิงเจงาน
พี่แม่
พี่สิบา
พี่อันนี้บุตรฮัมที่มหาลานีอันนี้บรรณจันทาน
พี่ สิบา
น้ำคุลาแนม
แม่บรรณจันทาน
บรรณจันทานอาจารย์สวัสดีบรรณจันทาน
อ่า
ทาน
อันนี้มองอาบน้ำพวกวนะจันทาน
อืม
บรรณจันทาน
อาบน้ำซักผ้าอยู่นี่
พี่พี่อันนี้
พี่อาจารย์มังคี
บ่มีสิทธิ์สิไปอาบทั้งเทิงได้
บ่
อาจารย์มังคี
แม่น
อาจารย์มังคี
สวัสดีอันนี้มัง
เออ
พี่อันนี้บรรณ
พี่วรรณจันทานเล็กๆบุบี
เห็นบ่
บรรณสูตรบรรณพราม
น้ำหมองนี้เป็นหมองสุดท้ายที่เทิงๆมันอาบแล้วมันล้างมาแล้วมันก็จะมาอยู่นี่
สวัสดีอันนี้บรรณจันทานอันนี้มังคี
อ๋อ
อ่า
ต้องไหลมาจากทางเทิงก่อน
แมน
พี่อันนี้มังคี พี่อันนี้สวัสดีอันนี้มังคี
ฟังนี่เขาเจ้าเฮ็ดไหม
สวัสดีอันนี้มังคี
เฮ็ดไหมสำหรับคนพุทธ ฟังใส่น้ำมันสิสะอาดใส
อาจารย์มังคี
คนผูกก็ต้องมาอาบด้วย
คนพุทธขันพยาก็ต้องเสียเงินครับ นั่นน่ะฟังพุทธอ่ะ เสียเงินเขาไปอาบน้ำสะอาด
ไอ้มาลังยังเลยพี่
จะเป็นน้ำพุร้อนคือกัน
น้ำพุฮ้อน พูดอ่ะเฮ็ดอย่างดีคืออย่างข่อยเคยไปอาบแล้ว
ลักษมัน
พูดอ่ะข่อยไปอาบมาละ
พี่อาจารย์มังคี
อ๋อฮะโคตรเลย
พี่ศิวา พี่อาจารย์ศิวาอาจารย์ศิวา
อ่า
ศิวา อันโด
อันนี้ก็วันนะ
เฮ้อาจารย์
แพทย์
พี่ระวังบันไดครับ
ระวังกระเป๋าดี
วันนะแพทย์
พี่ระวังกระเป๋า
วันนะแพทย์วันนะแพทย์
สวัสดีอันนี้มัง
เออนี่
พี่วันนพรามวันนพราม
อันนี้พราหมณ์
วันนพราม
แพทย์ เนี่ยเขาลงไปอาบเลยป่ะ
วันนพรามวัน
ข้างล่างมันบ่เหมาะอาบ
วันนพราม
พราม
อ๋อ
พี่
อันนี้วันนะพราหมณ์
อาจารย์หนุมานหนุมานแจ้งกัน พี่ระวังบันไดอาจารย์ ระวัง
ได้
พี่ระวังบันไดอาจารย์ อาจารย์ระวังบันได ระวังบันได อะไรบุญกุดา อาจารย์ระวังบันได slowly slowly ระวังบันไดนะอาจารย์
บอกนี่เป็น อ่า
พี่มาร์คสัพพสังฆาบนาคูหา
เอ่อ ทางขึ้นไป ทางขึ้นไปถ้ำสตาบนคูหา ก็คือเป็นสถานที่สังคายนาครั้งแรก
พี่มาร์ค
ย่างขึ้นไปเนี่ยไปกับประมาณ สามชั่วโมง
สวัสดีมหากษัตริย์บันนัส
มาร์คสัพพสังฆาบนาคูหา
อ่า
บูฮาบูฮา
พี่บรรนักษาพี่อาจารย์บรรนักษา
ข่อยย่างไปแล้วไปมาเบิดแล้ว
สวัสดี
อ่า
บรรนักษา
แล้วเอามาทำไมเนี่ยลูกหลานเนี่ย
เออ
อาจารย์บรรนักษา
เยอะแยะมากเลยเอามาทำไม
นี่มหากษัตริย์
ไม่รู้ค่ะ
นี่แหละมีแค่นี้ที่ให้ดูความแตกต่าง
พี่วันนักษา
อาจารย์
พี่วันนักษา
ตังก็ได้นะ
อันนี้เนี่ยวันนักษัตริย์อาบ
บรรนักษา
เออ กษัตริย์ แพทย์ พราหมณ์สูตร
กษัตริย์แพทย์พราหมณ์คุณชนทาน
เอ๊ะ โอ้
เพชรเบี้ยนกัน
ไปเบิ้งว่าล่ะ นี่แหละซองเบิ้งหันน่ะ
ก็นั่นไงแม่ก็มอง
คือบ่อน้ำเนี่ยที่เขาอาบน้ำไม่แหละไม่ต้องดู
มันเป็นบ่อน้ำร้อน
อ๋อเหรอ
ละแค่นี้เมื่อกี้เนี่ย
ใช่
เป็นน้ำพุ
ดู
น้ำร้อนมันจะผุดขึ้นมาแล้วก็เขาจะเจาะช่องไว้ให้เขาไปอาบ
ดูให้รู้ ดูให้เห็น
นี่แหละพวก
แค่นั้น
เกี่ยวกับกษัตริย์ พราหมณ์ศูทรแพทย์
हाँ छोड़ देली।
จันทาน
อันนี้เป็นทางขึ้นไป
ทำ
ถ้ำสัตตบรรณคูหา
मार्क सफा संख्या बना कुआ
เป็นสถานที่ทำสังคายนาครั้งแรก
लटकिए रोशन
เดินขึ้นไปนี่ครับ
อยู่ๆจะมาแลบลิ้นใส่
गुण का कार्य चल
นอไป
ไปไปกลับเถอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันใน
เอ
ไปครับไปไป
อ
ให้มาดู
ไป
มาดูตัวเองดูเห็นเฉย
ไปครับแม่ระวังบันไดนะคะระวังบันไดนะอาจารย์ ระวังบันไดนะครับพี่ระวัง
โอ้ยมนกทำไมเลี้ยงลูกไว้เยอะจังเลยเนี่ย
ระวังบันไดครับระวังบันไดครับ
คิดซะว่าเป็นเรื่องขำๆ
เออ
เอารถที่นี่ก็มาส่งเลยนะตาวัดเต็มกันนะจ๊ะ พี่ระวังบันไดครับพี่ระวังบันไดครับ อ้าวเจ้าคุชิไม่ได้เลยทุกคนแม่อันนี้วันน้ำเพชรนะวันน้ำเพชรพี่วันน้ำเพชรอาจารย์น้ำราม
ฮะ อาบน้ำ อ่า ได้ใช่ไหม ได้ได้ได้ อาบน้ำ
อะไรนะ
อันนี้พราหมณ์
บรรณพราม
พราหมณ์ครับโน่นทางโน้นแพทย์
ฉันถามสิ บรรณแพทย์
นี่ นี่นี่แพทย์ มันเป็นน้ำห้อน ครับ มันมีประวัติของสมัยสมัยพระพุทธกาลนะ เออ
ไปอาจารย์
พระมาอาบ
ไปครับ
บ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อ
อาจารย์
พระเจ้าพิมพิสารสิมาอาบน้ำก็บ่ได้อาบวิไลพระก็เกรงใจ ก็เลย มีเออไปฟ้องพระพุทธเจ้า บอกว่าพระอาบเต็มหมดเลยโยมก็บ่ได้อาบ พระเจ้าเลยตั้งกฎขึ้นมาว่า ต่อไปนี้ พระนี่ต้องสิบหามือต้องอาบน้ำเพื่อห้ามไปอาบพร่ำเพรื่อ มันย้อนนี่แหละ
อ๋อ ครับ
มันเป็นน้ำพุร้อนนะนะมันอาบแล้วมันมันรักษาโรคผิวพวกโรคผิวหนังที่ยังมัน
ครับ
มันหายเบิด
อืมๆ
อาจารย์น้ำ
แล้วน้ำที่
อ่า
เย็นอาจารย์
มันอาบเนี่ยมันก็ไหลลงมานี่เหรอ?
เป็นน้ำร้อน มันมันเป็นพุทธมาจาก
ไหลลงมา
น้ำร้อนอ่ะ
ที่หลวงพี่บอกว่า ไอ้คนที่มาอยู่ลำดับเนี้ย
อาจารย์น้ำเย็น อาจารย์
ก็ต้องมาอาบน้ำ
เออชุด
จันทาน
อาบเนี่ยชุดไทยเนี่ยพวกพวกจัน
จันทาน
มันเป็นน้ำเป็นน้ำทิ้งมาจากนี่เหรอ?
ทาน น้ำจากพวกนั้นอาบมันที่ไหลลงมาเนี่ยอันนี้อันนี้สำหรับคนพุทธเขาเพิ่งสั่งแล้ว
เหรอ? คือ อันนี้เหรอ?
สั่งหลายๆปีแล้วล่ะแมน
อาจารย์พี่น้ำเย็นอาจารย์น้ำเย็นมันนี่น้ำเย็นก็สามสิบรูปีนะอาจารย์พอดี
เนี่ย อ่ะอันนี้สำหรับคนพุทธ
ครับ
หรือว่าคนมีเงินไปอาบ
อา อ๋อ
มันเป็นน้ำสะอาดเนี่ยมันมีเครื่องกงเครื่องกรองอย่างเรียบร้อยเนี่ยคอยกับไปอาบมาแล้วค
ครับ อ๋อ <chuckles>
อยลงไปอาบมาแล้ว
ไปอาจารย์ไปไปไปอาจารย์ไปเรียนนี่บรรณจันทานก็แล้วก็แล้วกับ
อืม แมน
อันนั้นอะไร
น้ำ
ข้างบน
เขาเปลี่ยนผ้า
อันนี้บรรณจันทาน
เออช่วงนี้มันมันบ่ค่อยมีคนแต่ว่าอีกสามเดือนสองเดือนข้างหน้าสามเดือนมันจะเป็นช่วงเทศกาลบูชาเขาเขาเรียก
อืม อืม
ฉัตรบูชา
อันนี้บุษ
มันสิมาอาบน้ำเต็มไปบ่มีหม่องย่างเลยเจ้าหม่องจอดรถก็บ่มีเด้
อืม ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ
เป็นเทศกาล
พวกอินเดียโซนทางเหนือมันสิลงมา
ต้องลงมานี่
มันสิเหมารถลงมา
ครับ
มันสิลงมาอาบกัน
บุดด้า
อ่าเดี๋ยวเข้าไปโยคายาเนี่ยมันมันมันช่วงช่วงสงกรานต์ของของเขาเจ้าเห็นเขาเล่นสีสาดสีท่าพงท่าแป้งอะ
แต่ว่า ไอ้ที่ว่าสงกรานต์สีนะ อ๋อ
ท่าท่าแป้งสีอ่ะ
มันอยู่ในช่วงที่เราอยู่ อยู่นี่ครับ
เออเขาอยู่ในช่วงที่เขาอยู่อยู่ที่ได้เห็น
อ๋อจำ สิบ สิบสี่
แมน
สิบ
สิบหก
สิบหก เนาะ อา
อืม
อ้าว อย่างพวกไอ้เนี้ย เขา เขา เขาต้องรู้ตัวเองใช่ไหมว่า เจ้าของอยู่วรรณะไหน
รู้เขารู้
ใช่ไหม?
แมนเขารู้
โอ้ เนาะ
บางคนบ่ฮู้เขาสิเบิ่งนามสกุล
อ๋อ
แมนถ้าเบิ่งนามสกุลเขาสิฮู้เลยว่าเป็นวรรณะหยัง
เออ ๆ
ตัวบ่ได้
ไปอาจารย์วีมากาลี
อ่า
แม่กาลีพูด
อ๋อ ชนชั้นกันชัดเจน คนข้างล่างก็มาอาบน้ำ
แมนอันนี้พวกขอทาน
อืม
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยมันมันเป็นโรคเขาเรียกโรคยังไง
โอ้ โลกเลื่อนไป
โรคเลือนโรคชนะตุอันบ้านเฮานะบัดนี้เป็นกรรมพันธุ์แล้วบัดนี้อ่า
แม่มาทำแม่มังคีแม่จานมังคีซะด้วยนี่
ไอ้
อาจารย์ได้นะยี่สิบวิอาจารย์
ฮะ
ได้นะยี่สิบ วิอาจารย์บาส่ง วิอาจารย์บาส่งอะไรนะ วิอาจารย์บาส่ง พี่กูได้เลยยี่สิบขายมาได้โอ้ แต่โพธาราม อาจารย์ได้นะยี่สิบ
โอเคเนาะ นำทุกคนทุกท่านชมบรรยากาศพอประมาณเนาะ
อาจารย์ได้นะยี่สิบ ได้อาจารย์ได้นะยี่สิบบาท
เอ่อให้รู้ให้เห็น ว่านี่คือ
อาจารย์
อ่าตะโปทาน
โพธารามได้นะยี่สิบบาท
ว่าเป็นยังไงเนาะ ถ้าใครมาช่วงนี้ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะหน่อยแต่ถ้าอีกสองเดือนสามเดือนข้างหน้าเนี่ยคนจะเยอะเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลบูชาของเขาเนาะ
อาจารย์ อาจารย์ได้นะยี่สิบ อาจารย์ได้นะยี่สิบ
อืม
ยี่สิบ
สวัสดี
เล็กน้อยพวกนี้มันเคยไปบวชมันมีวัดไทยอยู่นี่เนี่ยอยู่ใน
อ๋อครับ
ได้นะยี่สิบบาท
มันก็เลยบอกไทยได้
ไทย
สวัสดี
พูดไทยได้
อืม
ได้นะยี่สิบบาท
ไหม พูดไม่ได้
ขอบคุณคาริเนตโพธารามเลยนะ
สวัสดีได้ไหม สวัสดี
ได้นะยี่สิบ
อนุโมทนา
จารบาส่งเลยนะ ได้นะยี่สิบยี่สิบบาทได้นะอาจารย์ สวัสดี พี่ก็ได้นะยี่สิบ พี่ได้นะ ยี่สิบ ได้นะยี่สิบบาท
เขาก็ยังมีมาใส่งานอยู่ เนี่ยเขาเรียกว่าเมืองม้าขืนขม เมืองขนมขาชา
อาจารย์ได้นะยี่สิบ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันมันมันลุ่งเรื่องอย่างนี้
ได้นะอาจารย์ยี่สิบบาท
อืม
อาจารย์
เมืองสมัยพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยมันเจริญขึ้นอย่าง
เดินพี่สวัสดีอาจารย์ เดินอาจารย์ยี่สิบบาท
มันเป็นศูนย์กลางการค้าของพวก
อาจารย์
เอ่อพวกจีนพวก
เดินยี่สิบบาท
เอ่อ
นี่
อืม
พวกเนี่ยมันที่เข้ามา
เดินยี่สิบบาท
ค้าขาย
ใช้เสาต้นเดียวเลย
ไป
เสาสื่อสารต้นเดียว
แอน
พี่ก็ได้นะยี่สิบบาทอาจารย์
ถ้าบ้านเราก็เป็นเสาถัก
อืม
เสาโครงเหล็กถัก
พี่ พี่อาจารย์สวัสดี
อินเดียนี่อุตสาหกรรมเหล็ก
เดินสวัสดีจีเซ
ทาทาสตีล
อาจารย์ได้นะยี่สิบขายหวยได้เลย
โรงงานเหล็ก ใหญ่มาก
พี่อาจารย์ได้นะยี่สิบ พี่ได้นะยี่สิบขายหวยได้เลยนะ อาจารย์ยี่สิบขอบคุณ
โอเคเนาะ
ตาโพธารามเลยนะ อาจารย์ ได้นะยี่สิบ